สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้กับผมขออนุญาตนำพาท่านผู้ชมผู้ฟังไปรับชมพระผงดีๆอีกสักรุ่นนะครับผม พระพุทธนราวันตบพิตร เทิดทะ72พรรษาปี 42 จัดสร้างขึ้นในวาระในหลวงทรงพระชนพรรษา 72 พรรษาปี 42 ในหลวงทรงโปรดเกล้าให้จัดสร้างพระรุ่นนี้ขึ้น โดยมีมวลสารสำคัญอาทิเช่น ผงพระราชทาน เส้นพระเกศาในหลวง จีวรในหลวงตอนทรงผนวช ผงจิตรลดา และมวลสารสำคัญ 143 วัด และจากที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน พิธีปลุกเสก พระเถระคณาจารย์จากทั่วประเทศ 72 รูปปลุกเสก ดังมีรายนามคร่าวๆดังต่อไปนี้ครับ 1. สมเด็จพระมหาธีราจารย์วัดชนะสงคราม 2. หลวงปู่เหรียญวัดอรัญบรรพต 3. หลวงปู่ท่อนวัดศรีอภัยวัน 4. หลวงปู่พวงวัดป่าปูโล 5. หลวงปู่บุญเพ็งวัดป่าวิเวกธรรม 6. หลวงปู่หงส์วัดเพชรบุรี 7. หลวงพ่อม่วงวัดยางงาม 8. หลวงปู่ทิมวัดพระขาว และอีกหลายๆท่านที่ไม่ได้กล่าวถึงนะครับผม จัดเป็นพระผงพระดีพิธีใหญ่ การแกะแบบแม่พิมพ์ถือว่าสวยงาม ขนาดไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากครับผม สนนราคาการเช่าหาบูชา ช่วงที่แรงๆเคยแตะที่หลักพันนะครับผม แต่ในภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ ราคาก็ลดลงตามความเป็นจริงของตลาดนะครับผมสำหรับของเก๊ของเลียนแบบมีออกมาให้เห็นแล้วนะครับผม แต่พิมพ์ทรงยังไม่ใกล้ พระจะมีขนาดหนากว่า และองค์ใหญ่กว่าของจริงครับผม จัดเป็นของดีพิธีใหญ่ พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้าน ที่น่าสะสมบูชามากๆนะครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณครับ